รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
One, two, three, four.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราทั้งสองและทีมงานพาคุณผู้ชมมาที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 50 จังหวัดขอนแก่นค่ะ
ถ้าพูดถึงโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 50 หลาย ๆ ท่านคงทราบกันดีอยู่แล้วถึงคุณภาพทางการศึกษาและกิจกรรมป่าบำบัด เพื่อสร้างรายได้และอาชีพ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมที่ส่งเสริมสุขภาพด้วยนะคะพี่แบม
แต่ไม่เพียงเท่านี้นะคะน้องออน โรงเรียนแห่งนี้ยังโดดเด่นทางด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และส่งเสริมศักยภาพทางด้านวิชาการอีกด้วยค่ะ ในวันนี้เองเราจะพาคุณผู้ชมมารับชมเรื่องราวของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ จากน้องๆโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 50 กันค่ะ
เราไปรับชมกันได้เลยค่ะ
คือด้วยโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 50 เนาะมีพื้นที่ป่าเยอะมากนะคะพื้นที่เรามี 200 ไร่ แต่มีพื้นที่ป่าทั้ง 84 ไร่นะนี่คือเป็นจุดเริ่มต้นที่เราอยากจะอนุรักษ์ทรัพยากรป่าแล้วก็สิ่งแวดล้อมค่ะด้วยโรงเรียนเข้าร่วมโครงการสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนนะคะเป็นจุดเริ่มต้นที่เราจะปลูกฝังสร้างจิตสำนึกให้ลูกเราอนุรักษ์พันธุกรรมพืชนะคะก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นแล้วเราก็บูรณาการในการจัดการเรียนการสอนทุกรายวิชานะคะแล้วก็เรามีการสร้างนักเรียนแกนนำโครงการสวนพฤกษศาสตร์สร้างกลุ่มราชประชานะคะซึ่งเป็นกลุ่มเยาวชนที่จะอนุรักษ์ทรัพยากรป่าและก็ธรรมชาติของเราค่ะ จุดเด่นของทางโรงเรียนก็คือเรามีกลุ่มเยาวชนที่เรียกว่ากลุ่มรักราชประชา 50 นะคะซึ่งเป็นกลุ่มที่เขามีแนวคิดที่จะอนุรักษ์ทรัพยากรป่าแล้วก็มีนะคะการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมด้วยซึ่งเรามีกิจกรรมที่หลากหลายมากทั้งหมด 6 กิจกรรมไม่ว่าจะเป็นการสำรวจพันไม้การปลูกป่าเพิ่มเติมนะคะหรือการทำผ้าป่านะคะต้นไม้นะคะการเปลี่ยนใบไม้เป็นเงินศิลปะแห่งป่าป่าบำบัดเหล่านี้เป็นกิจกรรมที่กลุ่มลูกๆของเรากลุ่มเยาวชนรักราชประชานุเคราะห์ 50 ทำดำเนินการเพื่อที่จะอนุรักษ์ทรัพยากรป่าและก็สิ่งแวดล้อมค่ะเราได้รับรางวัลลูกโลกสีเขียวนะคะครั้งที่ 22 ในประเภทของกลุ่มเยาวชนนะคะก็คือกลุ่มรักราชประชานุเคราะห์ 50 ค่ะซึ่งเป็นโครงการที่ช่วยกันนะคะลูกๆของเรานะคะมีแกนนำที่พาน้องๆนะคะในการอนุรักษ์ปลูกป่าเพิ่มมั่งสำรวจพันธุ์ป่ามั่งนะคะใช้ประโยชน์จากป่ามั่งใช้เป็นแหล่งเรียนรู้บ้างเหล่านี้นะคะทำให้พวกเราได้รับรางวัลลูกโลกสีเขียวครูทุกคนภาคภูมิใจเด็กทุกคนภาคภูมิใจค่ะเราไม่ได้หวังรางวัลแต่เป็นสิ่งที่ได้จากการที่เราทำกิจกรรมเหล่านี้มานานพอสมควรแล้วนะคะแล้วก็ผลที่ตามมาก็คือรางวัลซึ่งเป็นสิ่งที่พวกเราภาคภูมิใจมากค่ะ สำหรับนะคะโรงเรียนอื่นๆที่อยากจะดำเนินการนะคะเพราะว่าสิ่งสำคัญก็คือต้องเริ่มจากใจค่ะ เริ่มจากใจครูสู่ใจเด็ก นำสู่การปฏิบัติและทุกคนต้องมีส่วนร่วมจริงๆค่ะถึงจะอนุรักษ์ป่าได้สำเร็จค่ะถ้าทุกคนไม่มีส่วนร่วมทุกคนไม่มีจิตที่จะอนุรักษ์นะคะก็ไม่ประสบความสำเร็จค่ะเพราะฉะนั้นทุกคนในโรงเรียนนะคะค่อยๆทำจากกิจกรรมเล็กๆนะคะค่อยๆปลูกฝังลูกเราไปเรื่อยๆจากกิจกรรมเล็กๆก็เพิ่มกิจกรรมมากขึ้นมากขึ้น สักวันหนึ่งก็จะประสบความสำเร็จสิ่งเหล่านี้จะอยู่ในใจลูกในใจครูการอนุรักษ์ป่าไม่ใช่การบังคับแต่เกิดจากจิตใจข้างในของเขาจริงๆค่ะ
วันนี้เราก็มาอยู่กับครูกอยนะคะหนูอยากให้อาจารย์พูดถึงจุดเริ่มต้นและความเป็นมาของกลุ่มรักราชประชานุเคราะห์50 ให้ฟังหน่อยค่ะ
ค่ะจุดเริ่มต้นของกลุ่มรักราชประชานะคะเนื่องจากว่าโรงเรียนของเรามีพื้นที่สีเขียวเราอยากที่จะคงสภาพป่าเดิมแล้วก็ควบคู่ไปกับการอนุรักษ์ค่ะก็เลยก่อเกิดกลุ่มรักราชประชาขึ้นมาค่ะ
ค่ะแล้วคุณครูกอยเนี่ยมีแรงจูงใจอย่างไรให้เด็กๆอยากเข้าร่วมหรือมีความชื่นชอบเกี่ยวกับ ของโครงการอนุรักษ์ธรรมชาติบ้างคะ
ถ้าเป็นแรงจูงใจก็คือเขาจะทำกิจกรรมอยู่แล้วในโรงเรียนเขาก็จะเห็นรุ่นพี่นะคะทำกิจกรรมต่างๆเหล่านี้เขาก็จะมาแอบดูแล้วว่าอ่ะพี่ทำอะไรเป็นกิจกรรมอะไรบ้างกิจกรรมน่าสนใจยังไงนะคะ
เกิดความสนใจชื่นชอบค่ะ
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะเห็นรุ่นพี่ทำอะค่ะแล้วก็อยากเข้ากลุ่มกับพี่อย่างเงี้ยค่ะพี่ก็จะเล่าให้ฟังว่ามันเป็นยังไงเขาก็จะมาเข้าร่วมประมาณเนี้ยค่ะ
ค่ะ
นักเรียนได้รับทักษะใหม่ๆจากการทำกิจกรรมอย่างไรบ้างคะ
ทักษะใหม่ๆใช่ไหมคะก็เขาเป็นเด็กรุ่นใหม่อะค่ะเขาก็จะอยู่กับโทรศัพท์แล้วก็มันก็จะเป็นการใช้สื่ออย่างสร้างสรรค์ก็คืออาจจะเป็นทักษะเกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยีก็คือมือถือก็จะเป็น
ค่ะ
search ถ่ายภาพแล้วก็ใช้แอปที่มันเป็น Google Lens นะคะในการส่องภาพว่าพืชชนิดนี้ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้มันเป็นพืชตัวไหนร่วมไปกับ
ค่ะ
ทักษะในการที่จะสร้างปฏิสัมพันธ์กับครูในโรงเรียนครูที่รู้จักต้นไม้ประมาณนี้ค่ะเขาก็จะได้ทักษะเหล่านี้ค่ะ
แล้วคุณครูกอยเนี่ยมีความภูมิใจอย่างไรกับเด็กๆคะที่ได้เห็นถึงคุณค่าหรือมีความชื่นชอบเกี่ยวกับการอนุรักษ์พื้นที่ป่าธรรมชาติค่ะ
ความภูมิใจเลยก็คือเห็นแล้วว่าเขาใช้พื้นที่ ในโรงเรียนที่เป็นพื้นที่สีเขียวเยอะๆเนี่ยค่ะในการทำกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับศิลปะเกี่ยวกับดนตรีอย่างเงี้ยค่ะกิจกรรมการวาดภาพอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าแม้กระทั่งการลงพื้นที่สำรวจต้นไม้อย่างเงี้ยค่ะว่าพันไม้ที่มันใกล้จะสูญพันธุ์แล้วมีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นความภูมิใจที่เด็ก เริ่มที่จะอยากอนุรักษ์แล้วอยากจะให้มี พื้นที่สีเขียวคงไว้ให้รุ่นน้องต่อไปอะค่ะประมาณนี้ค่ะ
นอกจากโครงการอนุรักษ์พื้นที่ป่าหรือโครงการอื่นๆเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยทางโรงเรียนมีกิจกรรมอะไรเด่นๆบ้างคะหรือคุณครูกอยอยากแนะนำกิจกรรมอะไรเพิ่มเติมบ้างคะ
ถ้าเป็นกิจกรรมเด่นๆตอนนี้เลยก็คือจะเป็นกิจกรรมที่สนองนโยบายของทางกระทรวงศึกษาธิการนะคะก็คือจะเป็น ซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่งก็คือคีตะมวยไทยค่ะที่น้องอาจจะเปลี่ยนจากการซ้อมที่หอนอนซ้อมที่หอประชุมหรือว่าลานอเนกประสงค์อื่นๆมาลงพื้นที่สีเขียวของเราค่ะเป็นการเปลี่ยนบรรยากาศแล้วก็ให้น้องเนี่ยสามารถที่จะผ่อนคลายไปด้วยไม่ต้องเครียดประมาณนี้ค่ะ
เพื่อสนองนโยบายรัฐบาลด้วยนะคะ
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เป้าหมายในอนาคตอาจารย์ตั้งไว้ว่าอย่างไรบ้างคะ
ในอนาคตนะคะก็คืออยากให้เด็กๆเลยอาจจะเป็นเด็กน้อยประถมก็ได้ให้เขาเรียนรู้ต้นไม้จากรุ่นพี่รุ่นพี่ก็คือจะมีพื้นที่รับผิดชอบมีต้นไม้คนละหนึ่งชนิดเช่นถ้าเป็นมปลายมี220คนเขาอาจจะมี พืชคนละหนึ่งชนิดไปเลยเสร็จแล้วถ้าเขาจบเขาก็คือส่งต่อพืชชนิดนั้นๆให้เด็กให้รุ่นน้องไปเลยอะค่ะอันนี้ก็คืออยากที่จะทำค่ะ
แพืชไม้เนี่ยที่ของทางโรงเรียนปลูกในเป็นกิจกรรมอนุรักษ์ป่า มีต้นไม้อะไรบ้างคะคุณครูกอยคะ
ถ้าเป็นการกิจกรรมการนำเข้ามาปลูกเพิ่มส่วนใหญ่จะเน้นเป็นสมุนไพรก็คือเราไม่ได้ซื้อมานะคะถ้าเป็นสมุนไพรก็คือเราจะบริจาคเข้ามาก็คือน้องเขาเห็นเวลาที่เขากลับบ้านเขาเห็นว่าสมุนไพรชนิดนี้อยู่บ้านเขาเยอะแต่ที่โรงเรียนไม่มีอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะนำมาบริจาคค่ะใช่ค่ะถ้าเป็นการปลูกเพิ่มก็จะเป็นเน้นพืชสมุนไพรค่ะการใช้ประโยชน์ค่ะ
รับบริจาคอ๋อ
หนูอยากให้อาจารย์อธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับกิจกรรมเปลี่ยนจากใบไม้เป็นเงินให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ถ้าเป็นกิจกรรมเปลี่ยนใบไม้เป็นเงินอย่างที่บอกก็คือเรามีพื้นที่สีเขียวเยอะแล้วก็ถ้าเป็นในฤดูที่ใบไม้มันร่วงอะค่ะเด็กก็จะเห็นแล้วว่าเขากวาดไปแล้วนะเขาจะเอาไปไว้ที่ไหน ทีนี้เขาก็จะเอ๊ะถ้าเอาไป หมักเป็นปุ๋ยใบไม้จะดีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะคิดกันเองเลยว่าเราไม่ต้องเอาไปทิ้งที่บ่อขยะนะมันสามารถที่จะทำเป็นปุ๋ยได้ก็เลยก่อเกิดเป็นกิจกรรมเปลี่ยนใบไม้เป็นเงินค่ะ
ค่ะแล้วกิจกรรมของทางโรงเรียนที่เป็นกิจกรรมส่วน
พฤกษศาสตร์โรงเรียนค่ะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นโครงการสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนก็คือจะเป็นโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชค่ะที่โครงการนี้ก็คือจะเน้นในการสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอยู่แล้วค่ะหรือว่าอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติอยู่แล้วค่ะที่อยู่ในโรงเรียนหรือว่าในพื้นที่ชุมชนค่ะก็คือจะเป็นการใช้ประโยชน์จากพืชศึกษาจากพืชแล้วก็นำมาใช้ประโยชน์อาจจะเป็นชิ้นงานหรือว่านวัตกรรมค่ะอาจจะเป็นงานสานหรือว่าการทอเสื่อค่ะถ้าเป็นพืชของเราจะเป็นกล้วยน้ำว้าค่ะแล้วก็กกลังกาค่ะจะมี2ชนิดค่ะตอนนี้
เห็น เห็นการสานนี้มีกระเป๋าด้วยใช่ไหมคะคุณครูค่ะ
มีค่ะ มีทั้งกระเป๋าที่สานแล้วก็กระเป๋าที่ เด็กออกแบบจากการที่เราทอเสื่อเป็นผืนแล้วค่ะ
ค่ะ
ออกแบบหลายอย่างทั้งกล่องทิชชู่ที่วางแก้วค่ะมีหลากหลายแบบ
แล้วในแต่ละกิจกรรมของการเรียนรู้ในหนึ่งอาทิตย์นี้เรียนกี่ชั่วโมงหรือกี่คาบคะ
ถ้าเป็นกิจกรรมกลุ่มอาชีพนะคะอย่างเช่นถ้าเป็นงานผลิตภัณฑ์จากงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนก็คือจะเรียนชั่วโมงสุดท้ายตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันพฤหัสค่ะก็คือจะเป็น4คาบ4ชั่วโมงต่อสัปดาห์ค่ะ
หนูอยากให้อาจารย์พูดถึงกิจกรรมที่โดดเด่นของทางโรงเรียนให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างค่ะ
กิจกรรมที่โดดเด่นนะคะก็จะเป็นกิจกรรมนวดแผนไทยนะคะกิจกรรมการวาดภาพแล้วก็กิจกรรมของ วงดนตรีโปงลางค่ะวงดนตรีพื้นเมืองวงโปงลางมรดกอีสานค่ะที่เป็นการทำกิจกรรมไม่ว่าจะเป็น ดนตรีพื้นเมืองของคุณครูที่มีความถนัดทางด้านนี้นะคะแล้วก็กิจกรรมของอาชีพนาฏศิลป์นะคะที่จะร่วมกันในการที่จะ เผยแพร่กิจกรรมดีๆแบบนี้ออกสู่ชุมชนนะคะ
หนูเห็นว่ากิจกรรมคีตะมวยไทยมีการแข่งขันด้วยใช่ไหมคะ
มีการแข่งขันค่ะ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะก็จะมีการแข่งขันทั้ง15หอนอนเลยค่ะแล้วก็จะมีหอนอนที่ได้รับรางวัลก็จะเป็นหอนอนที่จัดเต็มทั้งชุดการแสดงแล้วก็มีการฝึกซ้อมค่ะอย่างเข้มแข็งอย่างแข็งขันค่ะได้รับรางวัลค่ะ
แล้วก็ภายในโรงเรียนเนี่ยหนูตั้งแต่หนูเข้ามาสะอาดทุกมุมเลยค่ะคุณครูกอยค่ะหนูอยากจะทราบว่าเด็กนักเรียนที่นี่เขามีกิจกรรมส่วนร่วมอย่างไรเพื่อทำให้โรงเรียนเนี่ยสะอาด บ้างค่ะ
ได้ค่ะ เราจะมีการแบ่งโซนพื้นที่ให้เด็กทั้ง 15 หอนอนในการรับผิดชอบ อย่างเช่นที่เรายืนอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นของหอนอนลีลาวดีนะคะ แล้วก็เป็นหอนอนหญิง แล้วก็หอนอนปาริชาติค่ะ หอนอนชายนะคะ แล้วก็ทุกพื้นที่เลยจะมีการแบ่งพื้นที่รับผิดชอบให้หมดเลย แล้วก็ที่หอนอนก็เหมือนกันนะคะ เวลาที่น้องออกมาทานข้าวประมาณ 7 โมงนะคะ น้องออกมาทานข้าวก็จะมีกรรมการในการที่จะไปตรวจหอนอนว่ามีความสะอาดไหมมีการจัดวางรองเท้าเป็นระเบียบไหมเสื้อผ้าเก็บไหมประมาณนี้ค่ะ ก็จะมีการให้คะแนนแล้วก็พอ สิ้นเดือนก็จะมารายงานว่าหอไหนอยู่ที่1พอสิ้นภาคเรียนปุ๊บก็จะมีการประกาศรางวัลแล้วก็ให้รางวัลเป็นแรงจูงใจค่ะของเด็กๆประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวน้องพูดถึงชื่อนามสกุลและระดับชั้นได้เลยนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวเบญจวรรณจันดาวงศ์นะคะ ชื่อเล่นชื่อน้องดิวค่ะ กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/1ค่ะ
ค่ะ อยากให้น้องดิวพูดถึงแรงจูงใจที่ทำให้น้องดิวเนี่ยอยากที่จะเข้าร่วมกิจกรรมกลุ่มนี้ค่ะ
ตัวหนูนะคะ มีแรงจูงใจเกิดจากการที่ได้เห็นพี่ๆในโรงเรียนของหนูนะคะ ได้สำรวจพื้นที่ในโรงเรียนทำให้ตัวหนูเกิดความสงสัยและเข้าได้ไปสอบถามค่ะ ว่าพี่ๆศึกษาพื้นที่ในโรงเรียนไปทำอะไร หรือศึกษาพันไม้ พืชสมุนไพรไปทำอะไรค่ะ ก็ได้คำตอบมาว่าเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับรุ่นน้องหลังรุ่นหลังๆต่อไปค่ะ
น้องดิวมีกิจกรรมอะไรที่ประทับใจบ้างคะ
สำหรับตัวหนูนะคะ มีกิจกรรมที่ประทับใจด้วยกัน 2 กิจกรรมค่ะ กิจกรรมแรกนะคะ คือผ้าป่าต้นไม้ค่ะ กิจกรรมที่ 2 คือเปลี่ยนใบไม้ให้เป็นเงินนะคะ กิจกรรมผ้าป่าต้นไม้นะคะ เกิดจากการที่หนูและกลุ่มพี่ๆในโรงเรียนนะคะ ได้มีการประชาสัมพันธ์ให้กับผู้ปกครองหรือน้องๆ และชุมชนรอบข้าง ให้รู้ว่าโรงเรียนของเรามีการเพาะปลูกต้นไม้หรือพันไม้ที่หายาก ถ้าหากพื้นที่ในชุมชนหรือน้องๆ มีพันไม้หรือสมุนไพรที่หายากให้นำมาแลกเปลี่ยนกันค่ะ
ค่ะ แล้วกิจกรรมที่น้องดิวเข้าร่วมเนี่ยมีความสนุกหรือท้าทายอย่างไรบ้างคะ
สำหรับตัวหนูนะคะ ความท้าทาย หนูเป็นเด็กยุคใหม่ ไม่ว่าจะมองไปทางไหน ต้นไม้ก็มีลักษณะคล้ายๆกันไปหมด แต่พอได้มาเข้าร่วมกลุ่มรักราชประชา 50 ของหนูทำให้ตัวหนูได้รู้ว่าต้นไม้แต่ละชนิดมีคุณประโยชน์และสรรพคุณที่แตกต่างกันค่ะ
สุดท้ายนี้พี่อยากให้น้องดิวพูดถึงข้อคิดและเชิญชวนเพื่อนๆที่สนใจกลุ่มอนุรักษ์ของเรา หน่อยค่ะ
สำหรับตัวหนูนะคะ ในนามของนักเรียนยุคใหม่ อาจจะยังไม่รู้ถึงสรรพคุณและ ประโยชน์ของต้นไม้พันไม้ หนูอยากให้เพื่อนๆช่วยกันอนุรักษ์พื้นที่สีเขียวให้โลกของเราน่าอยู่ยิ่งขึ้น ลดภาวะโลกร้อนเพิ่มออกซิเจนให้โลกเราใส่ใจต้นไม้เพิ่มมากขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่ก็คือเรื่องราวของทางรายการ Kids D ในวันนี้ค่ะ กับเรื่องราวที่น่าชื่นชมและความสามารถของน้องๆ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 50 จังหวัดขอนแก่นค่ะ
ในวันนี้เราทั้งสองคนรวมถึงทีมงานต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ